สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คลิปภาษีกับ CPD Academy ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปภาษีใน EP นี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้นะคะสำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เป็นภาษีที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจแล้วก็นักบัญชีหลายๆคนนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ในวันนี้นะคะ เรามีความรู้ดีๆจากพี่หนอมแท็กบักหนอมมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่รายงานภาษีขายค่ะ รายงานภาษีขายเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับรายงานภาษีซื้อเลยนะคะ เพียงแค่ว่าด้านบนเนี่ยเปลี่ยนจากคำว่าภาษีซื้อเป็นรายงานภาษีขายนะคะ แล้วก็ตัวไส้ในเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลสำหรับใบกำกับภาษีที่ธุรกิจเราออกให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะเรียงลำดับตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือนใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เลขที่เอกสารเนี่ยก็จะเรียงลำดับด้วยนะคะ เพราะว่าเอกสารตัวนี้ออกด้วยระบบของเราเองนะคะ จะเรียงแบบไหนนะคะ ก็เรียงให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ถัดมาใส่ชื่อลูกค้านะคะ เลขที่ผู้เสียภาษีนะคะ สำนักงานใหญ่หรือสาขาและมูลค่านะคะ รวมไปถึงภาษีมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ครับผมอันนี้ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะรายงานภาษีขายเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่พลาดกันนะครับน้องนุชต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเป็นเอกสารที่เราออกเองนั้นเราไม่น่าจะพลาดคือถ้าพลาดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยของระบบบัญชีละนั้นโดยส่วนใหญ่ทั่วไปรายงานภาษีขายมักจะไม่พลาดครับก็เอาตัวเลขมาให้ถูกต้องออกใบกำกับภาษีให้ตรงตามความรับผิดแล้วก็บันทึกรายงานให้ตรงเวลาก็โอเคแล้วมากๆครับ
ค่ะ อืม อืม ใช่นุชคิดว่ามันการออกใบกำกับภาษีขายแล้วทำรายงานไม่น่าพลาด แต่ว่าเวลาที่ออกใบกำกับภาษีแล้วแบบไปขอข้อมูลจากลูกค้าแล้วบางทีไม่ได้ข้อมูลจากลูกค้าเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการออกใบกำกับภาษีแต่ละครั้งเนี่ยมันยากเหลือเกินนะคะพี่หนอมมีเทคนิคแนะนำไหมว่าแบบเวลาที่ข้อมูลจากลูกค้าเพื่อมาออกใบกำกับภาษีเนี่ยเราควรจะทำยังไงไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มีข้อมูลครบถ้วนในการออกใบกำกับและจัดทำรายงานด้วย
โอ้โหถ้าเกิดพูดแบบในมุมพี่แล้วกันนะพี่ว่าสำคัญคือธุรกิจเราเป็นแบบไหน
อืม
ถ้าเป็นในลักษณะของธุรกิจที่เป็นลูกค้าที่ต้องกรอกข้อมูลก่อนเช่นมีการส่งของมีการอะไรพวกนี้ข้อมูลตรงนี้ควรขอตั้งแต่ตอนส่งตอนจะขอข้อมูลการส่งของแล้วเพราะว่าเขาจะต้องกรอกมาให้ยังไงก็ตามถ้าไม่กรอกไม่ได้นึกออกใช่ไหมดังนั้นตรงนี้มันก็จะได้ข้อมูลทันทีที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นบริการอาจต้องคุยกันว่าเอ้ยในลักษณะของการเสนอราคาการแจ้งข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยควรทำไว้ก่อนเลยไม่ใช่มาถึงปั๊บออกใบกำกับภาษีอันนี้มีปัญหานั้นมันอยู่ที่ว่าเราเซตขั้นตอนในการดำเนินธุรกิจยังไงครับถ้าในขั้นตอนนั้นมันสามารถ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
add on ในเรื่องของการขอข้อมูลลูกค้าไปได้เราควรทำกับอีกแบบนึงคือไม่จำเป็นต้องขอข้อมูลลูกค้าก็คือถ้าเราสามารถออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้
ค่ะ อืม
จบเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเอาข้อมูลเข้ามาครับก็ออกอย่างย่อไปเลยชัดเจนครับผม
อืม ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำนะคะถ้านักบัญชีคนไหนดูคลิปนี้แล้วนะคะอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยไปลงเรียน
ครับผม
CPD กับเราได้ที่ www.cpdacademy.co ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็เก็บชั่วโมง CPD กับพี่หนอมได้ที่นี่เลยค่ะ